ATIA เปิดตัวสกินแคร์สุดพรีเมียมจากยุโรปในคอนเซ็ปต์ Beautiful Smart and Confident เรียกได้ว่ายังคงเดินหน้าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเพื่อตอบโจทย์แก้ไขปัญหาผิวให้กับทุกคนกันค่ะ โดยล่าสุดบริษัทเอทิต้าบิวตี้แคร์จำกัดนำโดยคุณส้มอาทิตยาจีวสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทเอทิต้าบิวตี้แคร์จำกัดได้เปิดตัว ATIA แบรนด์สกินแคร์สุดพิเศษจากสถาบันชั้นนำของอังกฤษที่รวบรวมส่วนผสมที่ดีที่สุดจากยุโรปค่ะ โดยมี 3 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ ได้แก่ ATIA Foaming Face Cleanser ATIA Brightening Revival Day Cream และ ATIA Anti Aging Essence Night Cream ภายในงานยังได้เคนวงซิลค่ะ และเอ็มมิสแกรนด์สมุทรปราการ 2016 ได้มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ในการดูแลผิวพรรณของตัวเองให้แลดูสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ เราไปฟังคุณส้มค่ะ พูดถึงการเปิดตัว ATIA ในครั้งนี้กันเลยค่ะ
งานวันนี้คือพี่ส้มต้องบอกเลยนะคะว่าขอบคุณน้องๆพี่ๆสื่อทุกคนคือปลาบปลื้มมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่บินกลับมาไทยแล้วก็มาเจอสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้ส่วนพิธีกรน่ารักมากพี่ส้มติดตามผลงานน้องมานานแล้วตัวจริงสวยมากๆค่ะคือขอบคุณจากใจจริงๆจาก ATIA บริษัทเอทิต้าบิวตี้แคร์นะคะผลิตภัณฑ์ ATIA มี3ตัวนะคะณตอนนี้เรามี ATIA Foaming Face Cleanser สำหรับทำความสะอาดผิวแล้วก็ทำความสะอาดผิวได้สะอาดลงลึกถึงรูขุมขนเลยมี ATIA Brightening Revival Day Cream แล้วก็มี ATIA Anti Aging Essence Night Cream คือจริงๆพี่ส้มเนี่ยอยู่อังกฤษแล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์เนมเยอะมากๆใช่เคาน์เตอร์แบรนด์แล้วราคาสูงมากแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันราคาสูงขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยมีความคิดว่าพอไปอย่างที่ได้กล่าวไว้อะนะคะพอไปเรียนมาเราก็อยากทำสกินแคร์ที่มันตอบโจทย์ผิวจริงๆและมีความปลอดภัยมีคุณภาพสูงใน rate ราคาที่คนไทยเราสามารถจับต้องได้ตัวพี่ส้มเองอะเป็นคนไทยพี่ส้มอยากให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆจริงๆตัวพี่ส้มเองเลยค่ะตัวพี่ส้มทดลองเองครอบครัวคือถ้าเกิดเราใช้เองครอบครัวเราใช้แน่นอนเราต้องมั่นใจว่าพี่ส้มไม่ได้ทำสกินแคร์มาเพื่อขายคนอื่นแต่เพื่อตัวเองก่อนถ้าเกิดเพื่อตัวเองเราต้องรักตัวเองถูกไหมคะพอใช้แล้วปลอดภัยเราก็ส่งต่อให้กับลูกค้าได้ลองใช้คือพี่ต้องบอกน้องอย่างหนึ่งเลยว่าจริงๆแล้วอะพี่รู้เลยว่าการแข่งขันสูงมากแต่พี่มีความมั่นใจพี่ถึงไม่ได้มีอย.อย่างเดียวไงเราต้องการสร้างความแตกต่างของ ATIA เนี่ยผ่านทดสอบจากประเทศอังกฤษอันนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะคือมันยากมากกว่าจะได้ถ้าเกิดผ่านทดสอบสู่ที่นั่นมาได้เนี่ยปลอดภัย 100% และเห็นผลแน่นอน อันนี้ค่ะความแตกต่างของสกินแคร์ในตลาดทั่วไป
จริงๆก็บอกว่าดีใจนะคะที่วันนี้ได้มามีโอกาสเป็นพิธีกรในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ATIA เพราะว่าได้มาฟังเรื่องราวของพี่ส้มแล้วคือแบบรู้สึกประทับใจอ่ะแล้วก็จริงๆนะคือเราเป็นคนที่ถ้าจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมั่นใจก่อนแล้วคือพี่ส้มอ่ะให้สิ่งนั้นกับทุกคนได้
ใช่ ค่ะ ใช่
โอ้ดูแลเยอะมาก <laughs> ให้จริงๆให้ความสำคัญเยอะมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยอยู่แล้วเราจะต้องแบบดูแลให้เยอะกว่า
คัดสรรเยอะมากคัดสรรเยอะมาก
คัดสรรเยอะจริงแล้วเป็นคนที่แบบนิสัยชอบลองของ
เออเออ
<laughs> ลองของใหม่ๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่แบบชอบลองของใหม่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากว่าจะเจอตัวที่เราถูกใจแล้วเราใช้ตลอดอ่ะก็ยาก
ตอนนี้นะคะช่องทางจำหน่ายของ ATIA เนี่ยมีหลายช่องทางมาก มี Facebook Fanpage ATIA_official นะคะ มี ATIA IG มี Lazada Shopee แล้วก็ Line แอดค่ะ เราเพิ่มช่องทางเยอะมากเพื่อ เป็นการง่ายในการ ติดต่อค่ะกับของลูกค้า